เมื่อดาวพฤหัสบดีพักข้ามราศีกลับสู่ราศีธนูอีกครั้ง ราศีใดงานสุดพุ่ง ราศีใดรักสุดรุ่ง เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ฟ้าเปิดทางแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เปิดแล้วค่ะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ เพราะดาวประจำตัวของชาวราศีธนูกำลังจะโคจรถอยหลังกลับมาเป็นเกษตรนะคะ ในรอบ สิบสอง ปี แถมยังพ่วงด้วยตำแหน่งณระอุดมเกณฑ์ ว้าวว้าวว้าวต้องบอกอีกคะคุณจะต้องได้อะไรแบบเด้งๆ เลิกป่วยกาย เลิกป่วยใจนะคะ เพราะว่าดาวแบบนี้ สิบสอง ปีจะมีแค่ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาทองของคุณอีก ห้า เดือนนะคะ ให้ตะลุยที่ผ่านมาลืมมันไป คุณอาจจะอบหมดกำลังเบื่อเซ็งไม่เป็นไร ตอนนี้กำลังกายกำลังใจมันมาแบบเต็มเปี่ยม อยากให้คุณลุยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดในรอบหลายๆปี เขาเรียกว่าก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด คนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือแบบยอดขายไม่ปังสักที ตอนนี้ค่ะ ให้ตะลุยให้รีบรีบเอาโปรเจกต์โครงการเก่าๆมา ทำใหม่นะคะ แล้วก็ไปเสนอผู้ใหญ่ที่เรารู้จักมาก่อน คุณจะได้รับโอกาส เพราะว่าตอนนี้เนื้อหอมเขาเรียกว่าโกมุตเกณฑ์นั่นแหละ คุณรีบเสนอ ใครว่าอยากจะทำงาน อ่า ว่างงาน อยากจะสอบแข่ง มีโอกาส ดวงแรงแซงทุกโค้งนะคะ ตอนนี้ได้ทั้งตำแหน่ง ได้ทั้งเงินตามเป้าที่เราหวังไว้ เขาเรียกก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่ขั้นเดียว คุณจะกระโดดถึงสองเด้งสามเด้งนะเจ้าคะ ความรักที่ผ่านมาจืดชืดไม่เป็นไร ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีทับจุดเกิดกลับมาหวานชื่นอีกครั้งนะคะ สำหรับใครที่ เขาเรียกว่า เอ่อ อกหักรักคุดไปที่ผ่านมา ตอนนี้ค่ะ จะ เรียกว่าคนที่รู้จักมาก่อน ถ่านไฟเก่าอาจจะคลุกรุ่นนะคะ หรือความรักของคุณเนี่ยที่คุณยังอดทนกันมาได้ขนาดนี้ก็มันจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้งนะคะ สำหรับชาวราศีธนูขอให้ข้อมูลนี้เป็นกำลังใจให้แก่ชาวราศีธนูสู้ค่ะ ราศีที่สอง คือราศีเมถุนค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งลัคนาเกิดของชาวราศีเมถุน เขาเรียกว่างานสุดพุ่งรักกระสุดรุ่งค่ะ สองเด้งโชคสองชั้นนะคะ เพราะว่าอะไรคนโสดนะ ยังไงก็เจอคู่ คู่แท้ที่มาด้วยเหตุแห่งบุญนะคะ หรือเป็นคู่ที่ข้ามชาติข้ามภพมาเจอกันนะคะ เพราะว่าโคจรเป็นดาวคู่ครองโคจรเป็นเกษตรเล็งราศีเกิดของคุณในรอบ สิบสอง ปี มีโอกาสจะเจอคู่ดีที่มาด้วยเหตุแห่งบุญ เป็นคนอยู่ในศีลในธรรมค่ะ และมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีค่ะ และสำหรับใครที่ว่างงานนะคะ คุณมีโอกาสได้งานค่ะ เพราะดาวการงานคุณก็โคจรเป็นเกษตร เขาเรียกว่าได้งานแล้วก็ได้คู่ นี่นะ มันต้องเป็นอย่างนี้ สองเด้งสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เลิกเศร้านะคะ ประเดี๋ยวดาวราหูก็ออกจากคุณไปแล้วนะคะ กันยานี้มีเฮตลอดปีจ้า ราศีที่งานสุดพุ่ง รักก็สุดรุ่ง ราศีที่สามได้แก่ชาวราศีกันค่ะ ตบมือตบมือตบมือ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คู่ครองของชาวราศีกันคือดาวพฤหัสบดีค่ะ กำลังจะโคจรถอยหลังมาเป็นเกษตรในรอบ สิบสอง ปี และได้ตำแหน่งอะไร ปะ ปฐมเกณฑ์หอมหวน เอานี้คนที่มีคู่ก่อน คนที่มีคู่สำหรับราศีกันนะ คู่คุณจะเจริญยศถาบรรดาศักดิ์มีเกณฑ์เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนี่ดวงหนุนคู่นะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ ตัวคุณเองก็จะเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ถ้าคุณเป็นพนักงาน เป็น ทำงานอยู่ เอกชนหรือราชการก็แล้วแต่มีโอกาสอวยยศอวยตำแหน่งในรอบ สิบสอง ปี ดวงดีเนื้อหอมเป็นบ้านะคะ มีอยากจะได้บ้านก็ได้บ้าน อยากได้ไม่มีไม่มีบ้านก็จะได้บ้าน ไม่มีรถก็จะได้รถ เอ้าเลือกกันเลยเลือกเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าเป็นเวลาทองของคุณค่ะ ห้า เดือนนี้ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ รีบเร่งทำมือสร้างชื่อให้ได้ เขาเรียกว่าตอนนี้กำลังจะรวยปังดังว้าวค่ะ อ้าวเฮ้ ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะ ตอนนี้เขาเรียกว่างานสุดพุ่งรักก็รุ่งค่ะ อ้าวพูดของคนโสดสำหรับคนโสดจะทำจะมีคนมาเติมเต็มหัวใจนะคะ จะให้ชัวหัวใจวิบวับอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าเจอผู้ใหญ่ใจดี มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนดังเป็นที่รักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เร่งทำบุญนะคะอ่าทั้งสามราศีเนาะ ก็มีราศีธนู ราศีเมถุน ราศีกัน สามราศีเนี้ยให้เป็นราศีที่งานสุดพุ่ง รักก็สุดรุ่งเจ้าค่ะ
Kick.